เรื่องเล่าดีๆ จากคดีปกครอง ตอนต้องพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล เพราะเหตุภรรยารับซ่อมรถจักรยานยนต์ของเทศบาล คดีปกครองเรื่องนี้เกิดจากเจ้าหน้าที่เทศบาล ได้นำรถจักรยานยนต์ของเทศบาลไปซ่อมที่ร้านของนายแสง ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล โดยภรรยาของนายแสงได้ลงนามในใบเสนอราคา ใบสั่งของ หนังสือส่งงานจ้าง บิลเงินสด และฎีกาเบิกจ่ายเงินค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ดังกล่าว ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน และเห็นว่านายแสงเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยทางอ้อม ในสัญญาจ้างซ่อมรถจักรยานยนต์กับเทศบาล เนื่องจากภรรยาเข้าเป็นคู่สัญญากับเทศบาล จึงมีคำวินิจฉัยให้นายแสงพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล นายแสงจึงยื่นฟ้องผู้ว่าราชการจังหวัดต่อศาลปกครอง ขอให้สั่งเพิกถอนคำวินิจฉัย ที่ให้นายแสงพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า พระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 บัญญัติห้ามมิให้สมาชิกเข้ามามีส่วนได้เสียกับเทศบาล ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นการได้ประโยชน์จากการเข้าทำสัญญา หรือเข้าทำกิจการใดกับเทศบาลหรือไม่ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวมิได้กำหนดข้อยกเว้น และมิได้กำหนดถึงมูลเหตุจูงใจในการเข้าไปมีส่วนได้เสียในการกระทำดังกล่าวกับเทศบาลที่ตนเป็นสมาชิกอยู่แต่อย่างใด หากผู้กระทำดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล หรือเข้าทำสัญญา หรือเข้าทำกิจการใดกับเทศบาล และมีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญาดังกล่าว ก็ครบองค์ประกอบตามกฎหมายที่สมาชิกผู้นั้นจะต้องพ้นจากสมาชิกภาพ เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า ภรรยาของผู้ฟ้องคดีเข้าเป็นคู่สัญญา หรือเข้าทำกิจการให้แก่เทศบาล โดยเป็นผู้ลงนามในใบเสนอราคา ใบสั่งจ่าย ใบส่งของ หนังสือส่งงานจ้าง บิลเงินสด และเป็นผู้ลงนามรับเงินในฎีกาเบิกจ่ายเงิน ซึ่งมีเทศบาลเป็นคู่สัญญา โดยผู้ฟ้องคดีก็อยู่ที่ร้านกับภรรยาด้วย และรถจักรยานยนต์ดังกล่าว มีสติกเกอร์ตราประจำเทศบาลติดอยู่ ผู้ฟ้องคดีจึงถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยทางอ้อมในสัญญา หรือกิจการที่กระทำกับเทศบาล อันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา 18 ทวิ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 คำวินิจฉัยให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล จึงชอบด้วยกฎหมาย พิพากษายกฟ้อง ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจใส่ใจประชาชน สายด่วนศาลปกครอง 1355